อีกเหรอ
มันมีอีกแล้ว
คุ้นคุ้น
รอบที่แล้วคือขโมยข้าวใช่ไหมไอไก่ทอดยังไม่เท่าไหร่ค่ะแต่รอบนี้นะคะไปหยิบพัสดุที่คนสั่งอ่ะเขาก็รอรับของ
ไก่ทอดอ่า เออ
แล้วเขาบอกว่าเป็นพัสดุที่เขาตั้งใจทำงานและเก็บเงินซื้อ
แล้ว
มันไม่ใช่แค่อาหารหลักร้อยหลักสิบนะคะ
บางทีสงสัยหยิบไปแล้วรู้เหรอข้างในอะไรอ่ะ
เออ ก็นั่นนะสิเหมือนกล่องสุ่มเหรอลองสุ่มหยิบดูกลับบ้านเขาไปแกะดูอย่างนี้เหรอ
เออ เพื่อจะได้ตัว secret เงี้ยเหรอ
ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ไปดูคลิปวินาทีที่จับเหตุการณ์นี้ไปได้ค่ะ เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะตอนแรกมาส่งของปกตินะก็คิดว่าจะวางไว้แล้วไม่ได้มีอะไรก็เดินออกจากบ้านนี้ไปค่ะ
เออ เออ
แต่จะมีจังหวะที่กล้องวงจรปิดในบ้านเขาจับภาพได้นะคะท่าทางของไรเดอร์คนนี้ถูกระบุว่าเป็นไรเดอร์สาวเป็นผู้หญิงด้วยพอวางของเสร็จทำท่าทีกดมือถือจัดรองทงรองเท้าจัดกางเกงสักหน่อยไม่ยอมออกจากบ้านผู้เสียหายไปสักทีแล้วก็มีการชำเลืองหน้าชำเลืองหลังแลซ้ายดูขวาอยู่นั่นแหละ
เออ ครับ เหมือนชั่งใจ
สักพักนี่นี่นี่
ฟึบ
หยิบของผู้เสียหายกลับไปด้วยนะคะคุณผู้ชม
กล่องไม่ใหญ่มาก
เป็นกล่องเล็กๆพกพาได้ง่ายเอาอย่างนั้นเถอะนี่แหละค่ะโดยคลิปนี้นะคะผู้ใช้
อ๋อ
TikTok ชื่อว่า Mary Rita เจ็ดค่ะเธอก็โพสต์คลิปแฉแล้วบอกว่าอ้าวพี่ไรเดอร์สาวท่านนี้มาส่งของที่บ้านแต่ขากลับหยิบพัสดุของเธอกลับไปอีกเธอเลยฝากข้อความไปถึงว่าพี่คะเอามาคืนหนูได้ไหมคะกว่าหนูจะเก็บตังค์ซื้อได้จำนวนน่ะไม่เยอะหรอกแต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้เลยนะคะมันไม่น่ารักเลยนี่คุณผู้ชมเหตุการณ์ก็ตามที่เราเล่าไปนะคะหลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปค่ะมีคนไปแสดงความคิดเห็นเพียบเลยหลายคนแนะนำว่าไปแจ้งความอย่าไปปล่อยไว้เพราะอาจจะย่ามใจแล้วไปก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นอีกขณะที่ต้นโพสต์เธอก็บอกว่าตอนนี้มีคนแจ้งเข้ามานะว่าเจอเหตุการณ์คล้ายๆลักษณะเดียวกัน
เอา
โดยเฉพาะน้องๆที่อยู่คอนโดหรือว่าที่อยู่หอพักค่ะ
เฮ้ย
เออ
อาจจะเป็นไรเดอร์รายเดียวกันนี้หรือเปล่าเงี้ยนะ
ไม่แน่นี่แหละหลายคนเลยแนะนำว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยรวบตัวแต่ต้องเริ่มจากผู้เสียหายไปแจ้งความก่อนนะคะไม่อย่างนั้นจะย่ามใจแล้วไปก่อเหตุหลายท้องที่หลายบ้านหลายคอนโดและหลายหอพักไม่จบไม่สิ้นค่ะ
อืม และงานนี้เนี่ยภาพของกล้องวงจรปิดจับใบหน้าจริงๆชัดเจนทีเดียว
อืม ค่ะ
เออเห็นหน้าชัดเจนทีเดียวถ้าผู้ชมคิดว่าน่าจะตามได้ไม่ยากนะเพราะว่า
อืมอืม ค่ะ
ก็น่าจะรู้แหละว่าไรเดอร์คนไหนเป็นคนที่มาส่ง